มาร่วมกันถวายทานอันประณีตแด่สงฆ์นะคะ พระอาจารย์ค่ะ เป็นSayadawที่มาแสดงธรรมให้กับพวกเรานะคะ ได้ศึกษาร่วมกัน นี้แม่ชีกับคุณเชงค่ะ ซึ่งเป็นอุบาสิกาที่ได้ดูแลในสถานที่นี้ มาก่อนนะคะ โดยเฉพาะคุณเชงนั้นได้ร่วมกันศึกษากับพวกเราค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณเชงสนทนากับพี่เก่งการ ซึ่ง ค่ะ ค่ะ นี้เราก็ได้ร่วมกันศึกษาและดูแลปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสอนนะคะ คุณเชงมาเพื่อศึกษากับเราอีกรอบหนึ่งในช่วงนี้ ซึ่งได้ห่างไปนานเพราะมีธุรกิจอยู่ที่สิงคโปร์มาเลเซียค่ะ ค่ะ อนุโมทนาสา